วิวก็สวยนะ สดชื่นมาก ข้างหลังเป็นวิวภูเขานะ ตรงนี้สวย คุณนายมาละ เดี๋ยวขอตัวไปทำอาหารเช้ากัน เพราะว่าเมื่อคืนเราไม่กินข้าวกัน เพราะเหนื่อยแล้วก็ง่วงด้วย ไข่ดาว อืม
สวยจริง กลมดิกเลย
ไข่แบบไข่แดงใหญ่มาก เธอจะสุกแบบทูไซส์ไหม
ใช่ เดี๋ยวจะไม่เอากล่อง อ๋อ อันนู้นก็ถ่าย นี่ก็ถ่าย
ใช่สองมุม มุมสูงไง
ระหว่างทำอาหารอยู่คุณนายก็แพนกล้องดูวิวครับผม วิวที่สวยตอนเช้า ซึ่งมันก็สวยจริงๆนะครับ ดูภูเขา โอ้โห สุดยอด มีจุดชมวิว มีจุดเช็คอิน มีจุดถ่ายรูป ครบเซตครับ ระหว่างนั้นเราก็ทำอาหารเกือบเสร็จแล้วครับ พร้อมที่จะกินละ เดี๋ยวไปดูหน้าตาอาหารของผมกันนะครับ
วันจันทร์ที่ สิบสาม นะครับ เราก็เสร็จสิ้นภารกิจจาก ภูธารแก้ว มาชมภูเขาฟูจิแห่งกระบี่ไปแล้วนะครับ ไม่มีทะเลหมอกนะครับ เพราะฝนไม่ตกแต่แดดก็ร้อนด้วยนะครับ ไม่เป็นไรแต่ว่าวิวดีเมื่อวานนี้คืออากาศเย็นสบายมาก ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ค่าปักเต็นท์หนึ่งร้อยบาท ค่าไฟห้าสิบบาทต่อเต็นท์ นารีวันชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
นี่
หลับสบาย
หลับสบายหลับ
อ่า ไม่เหมือนอย่างที่คิด คิดว่ากลางคืนต้องหนาวแบบ
อืม
แบบ
ต้องเอาผ้าห่มเอาผ้าห่มใหญ่มาก
ทนไม่ได้เลยเนาะต้องห่มผ้าห่ม <chuckles>
<laughs> เอาผ้าห่มใหญ่มามาก
แต่เอาจริง ๆ ไม่ต้องใช้หลับสบายอากาศกำลังดี
หลับสบาย นะครับ ป่านี้สองข้างทางคือต้นปาล์มหมดเลย แล้วก็วิวที่เราเห็นจากตรงแคมป์ลาน camping ของเราก็ปาล์มนะครับผม สวย สวยดีมากอ่ะ สวยมากถนนแบบ ขจีมากนะ โอเค <laughs> ลมแรงดี ดูข้างหน้าเป็นภูเขานะครับ เป็นเหมือนม่านภูเขาหินปูนแถวแถว อ่า ขอนแก่นน่ะ มันจะเป็นภูเขาหินปูนเป็นม่านแบบนี้เลย ตรงภูผาม่านนะครับ จะลักษณะเดียวกันเลย ดูต้นปาล์มนะครับ ต้นปาล์มที่นี่ใหญ่มาก ใหญ่สูงชะลูด โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอีกที่ครับ ตอนนี้เรากำลังมาถึงคลองสองน้ำนะครับ ที่ท่าปอม ห่างจากจุดกางเต็นท์ของเราประมาณ สิบ กว่ากิโลนะ สิบแปด กิโลถ้าจำไม่ผิด
เข้าใจอ่ะ
Your destination is on the right.
ปกติเขาจอดตรงนี้
ห้ามลดลงที่
แล้วก็เราเดินผ่านทางโน้นไป
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่
คลองสองน้ำจังหวัดกระบี่ครับ
ท่าปอมคลองสองน้ำ ตรงนี้เป็นรีสอร์ทนะครับ อยู่ในสวนปาล์มเผื่อใครอยากมาพักตรงนี้นะครับ แต่เรากะว่าจะมาเดินที่คลองสองน้ำนะครับ ชมวิว แต่ก่อนมาคือเราเห็น ร้านอาหารบ้านๆนะครับ เป็นขนมจีน สองน้ำยา มีน้ำยาใช่ไหม
ใช่น้ำยากับไตปลา
แล้วก็แกงไตปลา อันนี้ เราซื้อมาเองนะ อีปลาชิงชัง
ชิงช้าง
เราซื้อมาเอง อ่า ยี่สิบบาทนะครับ ยี่สิบบาท หนึ่งเซตนะครับ ยี่สิบบาท หนึ่งเซต มีผักด้วยนะ มีผักด้วย เห็นไหม ผักได้เยอะมากเลยครับผม ปลาชิงชังเราซื้อมาจากสะพานสารสิน ร้อย ร้อยหนึ่งเนาะ
ร้อยหนึ่ง
ก็พร้อมกับปลาหมึก ซึ่งเราว่าจะทำกินเมื่อคืนอะแต่เรา ไม่ได้ทำ นี่ก็หมึก กะว่าจะมาย่าง แต่เราไม่ได้ทำ เพราะเมื่อคืนหลับ สบายเลย แล้วก็มีชาพยม นี่ของคุณนายเขา อันนี้ของเรา แล้วก็คุณนายก็นั่งรอกินอยู่ เพราะว่าเรา ถ่ายรูปอยู่ แล้วก็มีพัดลมเล็กๆของเรานะครับ ติดตรงนี้ คุณนายร้อนนะครับ ขอพัดลม โอเคไหม ฟินขนาดนี้ ที่นี่เลยครับ ท่าปอมคลองสองน้ำ โอเค ขออนุญาตไปกินก่อนนะ เจอกัน รสชาติเป็นยังไงบ้างอ้วน
อร่อย
อร่อยเนาะ เผ็ด
ลงตัว
อืม
เผ็ด แล้วก็มันมันอาจจะเป็นเพราะน้ำแกงสองอย่าง
ผสมกันเนาะ
ผสมกัน มันก็อร่อย
อืม สุดยอด ผักให้ด้วยนะครับ อันนี้ใบมะกอกเราชอบมากเลยนะ มันจะเปรี้ยวๆฝาดๆนิดนึง กินกับขนมจีนก็อร่อยมากเลย สุดยอด อืม ดูเสียงเคี้ยวนะครับ กรุบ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  กินช้างได้ทั้งตัว เรากินอาหารเช้าตอนเจ็ดโมง แล้วเราก็มากินขนมจีนตอนเก้าโมง
ห้าโมง
ซัปเปอร์ <laughs> สุดยอดสายกิน
อืม นะ
มีลูกกล้วยด้วยนะ
กล้วยและปะนาง
อืม เยี่ยมมาก
ใส่ในไตปลา
วิเดี๋ยวกระเด็น
เนี่ย
เรามาชิมกันอีกรอบสอง คำใหญ่ๆเลย อืม อร่อยมากครับ ใบมะกอกครับ มันเปรี้ยวๆฝาดๆ กินกับขนมจีนอร่อยมาก อืม คือดีมาก สุดยอด นางมีพัดลมส่วนตัวนะครับ นางร้อน มีชาเย็นของนาง กาแฟของเรา มีข้าวเหนียวปิ้งด้วยนะตรงนี้ เรากินกันอยู่ข้างรถเลย อืม อ้วนไม่หิวเลยใช่ไหมครับ ไม่หิวเลย จะหมดจานแล้ว นี่คือวิถีของแคมเปอร์ครับ อยู่ที่ไหนเราก็กินได้ <laughs> เพียงแค่ยกโต๊ะลงมา ยกเก้าอี้ลงมา ก็เป็นห้องอาหารของเราได้แล้วนะครับ ซิวๆชิวๆดู อร่อยไหมอร่อย ฟิน มื้อนี้มูลค่าเท่าไหร่ ไอ้ที่ซื้อมาขนมจีนกับขนม ห้าสิบห้าบาทนะ อันนี้สองอย่างสี่สิบบาท
สี่สิบ
รวมเป็น
เก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบห้าบาท ยังไม่ถึงร้อยเลยนะ สอง สองคน มื้อนี้ แคมเปอร์ครับ เที่ยวแบบชิลๆ แบบประหยัดประหยัดกันนะครับ ใครอยากลองทำไปติดตามดูนะครับ ช่อง Go Jack Journey เจอกันที่ไหน เจอกันที่กระบี่ทริปนี้
ครับผม
ครับผม กินก่อนนะ เดี๋ยวพาไปดูคลองสองน้ำ โอเคนะ ไปนะ
เรามาผิดทาง
ใช่ เพราะว่ามันต้องมีทางที่มันไม่ใช่มาทางนี้ อันนี้คือทางหลัง
อืม
แล้วก็มันจะต้องมีทางนี้
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ คลองสองน้ำนะ หรือท่าปอมคลองสองน้ำ มาแบบ ไม่ได้วางแผนแล้วก็ไม่ได้เช็คข้อมูลนะครับ ก็ พอมาถึงปุ๊บเขาบอกว่าเขาปิดปรับปรุงครับ เขาซ่อมสะพานก็เข้าไม่ได้นะครับ ก็ นั่งกินขนมจีนเสร็จปุ๊บเดินมาถึงก็ฟาวเลยครับ แต่ว่าได้ถ่ายรูปกับปูยักษ์นะครับ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วย สองปีที่แล้วเรามาไม่มีนะครับ
ยังไม่ม
ยังีไม่มี แต่ตอนนี้คือตัวใหญ่มาก สงสัยเขาเพิ่งผสมพันธุ์กันเสร็จครับ
น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกระบี่มั้งปู
ใช่ครับ
เพราะว่า
มันมีลานปูดำด้วยไง
ใช่ลานปูดำที่
เย้ ตัวใหญ่มาก ปูใหญ่มากครับ ท่าปอมคลองสองน้ำ ปูตัวบาเลอ เสียดายอ่ะ อุตส่าห์มา นึกว่าจะได้เล่นน้ำ อืม ท่าปอมคลองสองน้ำ เปิดเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ เขาปิดปรับปรุงอยู่นะครับ อ้วน
ครับ
เก็บพุง <laughs> โอเค เราเจอกันครับ เป็นไงทัวร์ไกด์ไม่ทำข้อมูล
เฮ้ย เสียเลยฟ้าวเดอร์
ฟาวเดอร์ฟาวเดอร์ เขาปิดปรับปรุงนะครับ เดินกลับทันที
ด้วยความห่อเหี่ยว
<laughs>
จากเมื่อกี้ energy เต็ม ตอนนี้แบบ
กินไปซะเต็มที่
กระพริบกระพริบกระพริบต้องชาร์จใหม่ โดยการไปกินบุฟเฟ่ต์ผลไม้
<laughs> โอเค จัดไป <laughs> เซ็ง ภูเก็ตกระบี่มันก็ไกลอยู่นะครับ แต่ว่าเขาปิดปรับปรุงครับ เขาปิดปรับปรุง พี่น้อง
อย่าย้ำอย่าย้ำมันเจ็บ
อืม
เวลาขึ้นมาสิบแปดโล
อืม
ครัวสวนปาล์มนะครับ ร้านอาหารวิวสวยวิวภูเขานะเผื่อใครจะมานะ เป็นอาหารซีฟู้ดนะครับ มีสระว่ายน้ำด้วยนะ เผื่อใครจะเล่นนะ แต่ตอนนี้พี่ต้องกลับแล้วล่ะ เพราะพี่รู้สึกว่า พี่หมดพลัง พี่จิตใจห่อเหี่ยว ถ้าปอมมันปิด
เขาเรียกอะไรนะ เหมือนมาขอลูกสาวเขาแล้วเขาไม่ให้อ่ะ
พี่รู้สึกเศร้า ไปขึ้นรถกลับบ้าน